โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่าผมก็จะมารีวิว deck เวตต้าที่เสริมของ Booster ศูนย์สี่ กันนะครับ อ่าก็จะเป็นชุด ดี แซด Booster ศูนย์สี่ อ่าก็จะเป็นน้องใบนี้นะครับ อ่าเรียกได้ว่าเสริมใบเดียว deck ซี โอ นี่เก่งขึ้นเยอะเลยนะ อ่า text auto นะครับ เมื่อถูกทิ้งจากบนมือในช่วง ride phase หรือว่า main phase นะครับ อ่าถ้า van เราเป็นการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่าที่ชื่อเวสต้าในชื่อการ์ดนะครับ อ่าสามารถ call ใบนี้ลงช่อง rear guard ได้ อ่าก็คือถ้าตอนมันโดนทิ้งก็ call ได้นะครับ หรือว่าไม่ call ก็ได้ เพราะมีคำว่า you may อ่าก็ถือว่าเป็นใบที่ถ้าโดนทิ้งปุ๊บ ก็ไม่ฟรีนะครับ ก็สามารถ call ลงช่อง rear ได้ ก็เก่งอยู่นะ อ่าแล้วก็ Active Rear ต่อ turn นะครับ อ่าถ้า van เราเป็นการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่าที่ชื่อเวตต้าในชื่อการ์ดนะครับ อ่าจ่าย สี่ จี้ จ่ายเยอะนิดนึงนะครับ จากนั้นเลือก Product นะครับ ที่มีเกรดน้อยกว่าหรือเท่ากับ เอ่อ เกรดของ van คู่แข่งนะครับ อ่าจากใน Order Zone แล้วทำการ Operate หรือเดินเครื่องนั่นเอง อ่าแล้วก็ทำการลด cost counter blast หนึ่งของ Product ที่เราเลือกนะครับ ลงหนึ่ง counter blast จนจบ turn อ่าก็คือจะทำให้ไอใบที่เราเลือก Product นะครับ ลดไปหนึ่ง counter blast นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นใบที่เก่งมาก ๆ เลยถ้าเล่นกับ Maxim นะ เพราะว่า Maxim มัน counter blast หนึ่งนะครับ อ่าก็คือเราจะไม่ต้องจ่าย counter blast เลย ก็สามารถ call Maxim ได้ อ่าโอเคครับ ไปพบ gameplay กัน มาครับ อืม เริ่มหลังได้อยู่ เอากลับสองใบแล้วก็จั่ว
スタンドアップ、ヴァンガード。
私のターン、ドロー。ライドです。エネルギージェネレーターをセット。ターンエンド。
俺のターン、
งั้นผม
ドロー。
จั่วครับ ทิ้งทิ้งทิ้งนี่ไหม อันนี้มันอ่ะยังไม่ทิ้งดีกว่า ถ้างั้นทิ้งคีย์ไปครับ
ライド。エネルギージェネレーターをセット。
อยู่ตัวเริ่ม
スキル発動。
จั่ว อ้าว อ่าถ้างั้นไม่เป็นไร ตีสดเลยครับ
ヴァンガードにアタック。
ノーガードです。
ドライブチェック。
ダメージチェック。
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
อืม ขออนุญาต
ライドです。スキル発動。
อ่าโอเค
マテリアルコール。
ヴァンガードにアタックです。
เราก็ปล่อยเลยครับ เพราะว่าแรง เราไม่น่ากาดเท่าไหร่
ノーガード。
ドライブチェック。
ダメージチェック。
เช็ค อุ้ย โอ้โห อ่ะ ไม่เป็นไร
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。
เทิร์นผมจั่ว อ่ะ ขึ้นเยอะก็ทิ้งสักใบ
ライト。
ไลท์โด อ่ะ สกิลครับ
スキル発動。
ขอสองจี้ จากนั้นโซบาร์หนึ่ง
スキル発動。
ปุ๊บ เอาบ้านหมาหรือนี่ขึ้นมือดี อืม อันนี้มัน ถ้า ถ้าแปะก็ได้จั่วแล้วก็โซชาแต่อันนี้จะได้เวฟ จะได้เลียเพิ่ม เอาบ้านหมาแล้วกัน อ่า แล้วก็แปะบ้านหมาครับ
セットオーダー。
โป๊ะ ไอ้พวกนี้ก็ยังไม่ต้องลงแต่อย่างใด
ヴァンガードにアタック。
เอาแวนตีครับ แล้วก็จ่ายสามจี้
スキル発動。稼働。
เอาบ้านหมามาซะ
スキル発動。スペリオルコール。
โป๊ะ
ノーガードです。
ドライブチェック。
เช็ค
ダメージチェック。
อ่า โอเค ไม่ได้ทิกนะครับ เราก็ตีเข้า
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。ダメージチェック。
ตีแวน
ターンエンド。
อ่า จากนั้นบ้านหมาก็กลับไป
スキル発動。
スタンドドロー。ライト。スキル発動。スペリオルコール。スキル発動。スペリオルコール。
โอ้ย จั่วเต็ม งอกบอร์ดด้วย
スペリオルコール。
โอ้ โอ้ ฟูลคอมโบ โอ้
ヴァンガードにアタック。スキル発動です。
อ่า แรงมากก็ปล่อยครับ
ノーガード。
ドライブチェック。
โอ้ โอ้โห ขี้ดอกแรกเลย
クリティカルプラス。パワープラス。
สวยแล้ว ถ้ามันขี้ดอกนี่คือขำไม่ออกแล้ว
ドライブチェック。
เพราะว่าเราจะไหล นั่นไง
クリティカルプラス。
อ่า เราไปสี่แดมแล้ว
パワープラス。
โห พลังมันแรงขนาดนั้นเลย โอ้ สวยแล้ว พี่น้องเอ้ย
やってくれる。ダメージチェック。
เช็ค
クリティカルトリガー。
คี โอนแวน
クリティカルプラス。パワープラス。
ダメージチェック。ダメージチェック。
ถ้าไม่ดีแล้วโอเคคิ
クリティカルトリガー。クリティカルプラス。
แต่ข้างเนี้ยไม่น่าจะกันได้นะครับ
パワープラス。
ดูจากพลังแล้ว
ヴァンガードにアタック。
เฮ้ยกันได้ปะวะเอ้ยสี่หนึ่งนี่หว่าคำนวณผิดโอเคกันได้ โอ้ยรอด
ガード。
อ่ะมันก็
俺のターン、ドロー。
เชือดแล้วก็จั่ว จากนั้นทิ้งนี่ไป
ベルストラにライド。
อ่ะถึงตาเราต้องบุกหน่อยแล้ว ไอ้นี่โซบัสหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง โอ้โห พอบอกว่าทิ้งมือหนึ่งปุ๊บ สำคัญทุกตัวเลยอ่ะทิ้งนี่สักใบก็ได้ อ่ะนี่มา จากนั้นเทคครับ ชาร์จอีกสองจี้อ่ะเต็มแล้ว จากนั้นเราจะแปะ อันนี้แปะปกติมันจะ อ๋ออันนี้มันชาร์จสามจี้ ไอ้นี่มันจะจั่วอ่ะถ้างั้นแปะนี่ก่อน
セットオーダー。
อ่ะเทคครับ จั่วแล้วก็โซชาร์จ ตอนนี้จี้เราเฟอร์จัดเพราะงั้นเราจะ จั่วอืมเดี๋ยวได้ฮิว จากนั้นกด อำนาจของ ซี อี โอ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งครับ
特別シーイーオー権限、シルベ解放。
หนึ่ง สอง แปะ จากนั้นเลือกหนึ่งใบทำการ operate ถ้านี่ก็จะได้เลียเอาเลียก็ได้
稼働。
อ่าอันนี้ด้วย จั่วแล้วก็เพิ่มสามจี้ เอ้ยเนี่ยแหละ เออกำลังต้องการเลย
スペリオルコール。
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แวนใช้สองไอ้นี่ใช้สี่โอเคพอดี จากนั้น บนมือเราไม่มีเวตต้าเทิร์นหน้าวะ เพราะงั้นเราจะเพิ่มไม่ได้ ข้อ จากนั้น counter blast หนึ่งครับแล้วก็ทิ้งทิ้งนี่ไป
スキル発動。
เอาแม็กซิมขึ้นมือ แล้วก็แปะ จากนั้นเทคไอ้นี่ อ่ะชาร์จสองจี้ไป จากนั้นกดเทคครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม เดี๋ยวนะ อันนี้มันจะเด้ง rear guard ขึ้นมือ ถ้ามันเด้ง rear guard ขึ้นมือก็ อ๋อ โอเค เมา แต่ว่าถึงเด้งไอ้นี่ไปก็ อ่ะแต่ค่าค่าก็เท่ากัน skill จ่าย สี่ จี ครับ ทำการ Operate Maxim อ่าแล้วก็ลด Counter Blast ด้วย ดีทาย เอาเนี่ยไปเลย เพราะว่ามันแรง จากนั้นลบ Vanguard ห้าพัน ครับ อ่า คอร์สเป็นศูนย์นะครับ จากนั้นเด้ง เด้งตัวเองก็ได้ เด้งไอ้นี่ก็ได้ เด้งไอ้นี่แล้วกัน อ่า แล้วก็คอมาครับ อ่า ได้เลียฟรี เดี๋ยวนะ ไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ โซบะสองเลือกการ์ดจาก product ทำการ operate อ่า ตี van ครับ จากนั้น soul blast สอง หนึ่ง สอง อ่ะ เรื่องเป็นแม็กซิม เทคแม็กซิมครับ ได้เชือด เอาไปซะ อ่า แล้วก็ลบอีก ห้าพัน แต่ว่าไม่ใช่ counter blast
ノーガードです。ダメージチェック。オーバートリガー。
เฮ้ย โอ้โห
パワープラス。
จบแล้ว ที่ทำมา ถ้างั้นยัด แล้วก็หงายแดม จากนั้นแวนตีครับ อ่า แล้วก็จ่ายสองจี้ จิ้มเป็นใบนี้แทน เพื่อจั่ว ตอนนี้ขอเร่งเอามือก่อน ปุ๊บ
ノー
ドライブチェック。
อ่า โอเค เธอหน้ายังเล่นได้
ドライブチェック。
โอ้โหลำมาตั้งนานแผนเสียหมด
ターンエンド。スキル発動。
私のターン、ドロー。
มาแล้ววิวาเช่
ユニゾンド S なめんなよー。コール、スキル発動。スペリアルコール。コール。ヴァンガードにアタック。
ข้างนู้นแรงกว่าแต่ว่าเราจะกาดยังไงดี จากสถานการณ์แบบนี้อ่านี่ไง
レガリスピースパワープラス。
เลกาลิส โอเค
ノーガード。
ヴァンガードにアタック。
อันนี้สองแปด ถ้าสองแปดปล่อยก็ได้
ノーガード。ダメージチェック。
เช็คปฏิหาร ไม่มี
ヴァンガードにアタックです。発動。
อ่ะอันนี้ต้อง พี จี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแรงนะครับ โป๊ะ
スキル発動。
จากนั้นทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งก็อดซิลล่าไป
完全ガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。エンドトリガー。
อ่าฮิวนะแต่ฮิวไม่ได้นะครับ
パワープラス。
แต่มันได้พลัง แล้วก็โอนแวน
パワープラス。ヴァンガードにアタック。
อืม ทำไงดีทำไงดี อ่ะกดใช้เลยก็ได้ รีมูฟออกไป
パワープラス。
แล้วก็ป้องกัน
ガード。
ドライブチェック。ヴァンガードにアタック。
อืมถ้าจากสถานการณ์ตอนนี้ไอ้นี่น่าจะได้ใช้งานยากแล้วเพราะงั้นกาดไปดีกว่า
ガード。
เพราะว่าจี้เราจะไม่พอนะครับก็เลยกาดไปดีกว่า
にアタック。
ป้องกัน
ガード。
ตอนนี้เราค่อนข้างย่ำแย่นะ เพราะว่ามัน เลียเต็มบอร์ดเลย แล้วก็ แดมมันสามเองมือก็หนา
俺のターン、ドロー。
อ่ะแต่มาดูกันว่าจะพลิกได้ไหม
ペルソナライド。
Persona Lido อุ้ยจวดได้ดอ จากนั้นคอ
コール。
อืม เดี๋ยวนะ อ๋อ ยังไงมันก็ต้องตี Vanguard อ่า แบบนี้แล้วกัน เราจะไม่ใช้เทคไอ้นี่แล้วนะครับ เพราะว่าใช้ไม่ได้แล้ว อ่า ลองอัดก่อน
ヴァンガード。
สองแปด จ่าย สองโซบาร์ เพื่อทำการ operate
稼働。
อืม เชื่ออะไรดี ไอ้นี่แล้วกัน อ่ะ ยังไม่ใช่ counter blast ครับ
ダメージチェック。
โอ้โห มันยังจะตก trig
パワープラス。
จริงๆ ถ้าเราเอานี่ตีไปมันจะ ผมกลัวว่ามันจะ ปล่อย แล้วเราจะใช้ไอโอเรียนเต้ไม่ได้นะครับ เพราะงั้นเราเอาแวนตี
ヴァンガードにアタック。我がシーイーオーの勇姿をお見せしよう。
จ่ายสองจี้ แล้วก็
稼働。
ทำการโอเปเรตโอเรียนเต้
パワープラス。
บวกอีกหมื่นด้วย จากนั้น retire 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 นี่ออกไป อ่า แล้วก็ลบอีกหมื่นหนึ่ง
ダメージチェック。
แล้วก็ damage check ไปซะ โอ้ย มันจะ อะไรนักหนาวะ
クリティカルプラス。パワー
โคตรโม้เลย
ガード。
ドライブチェック。
เช็ค
オーバートリガー。
เอ อ เนี่ยแหละ จบเลยมึง เดี๋ยวนะ อ่ะ โอนแวนไปหมดเลย
パワープラス。
クリティカルプラス。
นี่ไง
ドライブチェック。
โมมาโมกลับจบเลย
これが我が社の実力だ。
โอเวอร์ไปเดียวพลิกชะตากรรม อืม
ピンチだけどダメージチェック。メガトリガー。
เฮ้ย มึงเกินไปแล้วนะ
パワープラス。
อย่าบอกนะว่าอีกใบหนึ่งจะเป็นฮิวอ่ะ
ダメージチェック。
เฮ้ย เอาไม่ใช่ไอ้คีโอ้โห บอท
俺の勝ちだね。
อุลาละโคตรโมนะครับ ผมพูดจากใจเลย ตกแดมเป็นทิกโคตรบ่อย อ่า โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไปพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ